บ้างนะฮะมากันที่เรื่องของคุณแม่ชมพู่ อารยาเนี่ยแหละฮะต้องบอกว่าก็ไปเจอในงานเดียวกันเนี่ยแหละนักข่าวก็เลยได้ถามถึงโมเมนต์ที่ได้เปิดบ้านต้อนรับนะฮะซุปตาร์ระดับโลก ลิซ่า Blackpink นะฮะหลังจากที่มีภาพแล้วก็มีคลิปนี่แหละที่ลิซ่าไปร่วมเปิดกล่องจุ่มนะฮะไปเล่นคอนเทนต์ไก่กับชมพู่แล้วก็ลูกๆทั้ง3คนนะฮะไม่ว่าจะเป็นสายฟ้าพายุน้องเกลเนี่ยแหละฮะนี่เขาไปที่บ้านแล้วลิซ่าก็ไปเล่นด้วยนะฮะก็มีต้าเหนิงแล้วก็พลอยชวพรนะฮะเพื่อนสนิทของชมพู่ด้วยนะฮะเป็นโมเมนต์อย่างนี้น่ารักน่ารักนะฮะซึ่งแม่ชมก็บอกว่าลูกสาวคนเล็กน้องเกลเนี่ยแหละทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีมากดีดารับแขกแบบดีมากเลยนะฮะ เขาก็เป็นตัวของตัวเองโชว์เต้นดึงดึงอ้อนพี่ลิซ่าด้วยนะฮะส่วนตัวเองก็ดูแลต้อนรับน้องตามปกตินะฮะถามว่าอยากทานอะไรก็หาให้ซึ่งส่วนมากลิซ่าก็จะเล่นกับเด็กๆจุ่มของเล่นกันนะฮะถามว่าตอนนี้สามารถเรียกว่าลิซ่าเพื่อนเกลได้ไหมนะฮะแม่ชมก็บอกว่าเกรงใจน้องเขาแต่น้องเกลอ่ะเขาก็จำได้นะน้องเกลก็มีคิดถึงพูดถึงพี่ลิซ่าซึ่งก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีนะฮะพร้อมกับยินดีต้อนรับลิซ่าเสมอนะฮะถามว่าจะมีโอกาสได้เจอลิซ่าอีกไหมแม่ชมก็บอกว่าก็แล้วแต่คิวพี่เขาเลยนะฮะถ้ามาก็โอเคยินดีนะฮะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ชมพู่ อารยากันฮะ
ลิซ่ามาเยี่ยมบ้านนะ
โมเมนต์ล่า
อ๋อค่ะ
น่ารัก
พี่เกลเป็นไงบ้างคะพี่เกลเป็นไงบ้าง
ดีดายังไงบ้าง
ก็ดีดารับแขกดีค่ะ รับแขกดี
ไปหลอกล่อพี่ลิซ่าอะไรบ้างคะน้องเกลอะค่ะ
ก็ไม่
ไปตกอะไรได้บ้าง
เขาก็ทำแบบเป็นตัวเขาแหละเออก็เป็นตัวเขาก็ออน ก็เต้นก็อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็
ใช่ใช่
แม่ตอนนี้ก็พูดแต่ภาษาเกาหลีละร้องเพลงเป็นเกาหลีหมดละลืมภาษาไทยแล้วอะเกลอะ ยังไงอะแม่ใครสอนอะ
ก็พี่แหละเออส่วนมากก็เหมือนบางทีก็ เขาก็จะเสพคอนเทนต์ร่วมกับพี่ชายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นบางทีเขาก็จะได้อิทธิพลอะไรจากพี่อะไรเงี้ยค่ะ
ณโมเมนต์นั้นสามารถเรียกว่าลิซ่าเพื่อนเกลได้ไหมคะ
เพื่อนเกลระดับ
เออ เกรงใจน้อง <laughs> เกรงใจน้องแต่ว่าก็เอาเป็นว่า เกลเขาก็จำได้เขาก็คิดถึงอะไรเงี้ยเออเขาก็ พูดถึงค่ะ
ณโมเมนต์นั้นที่ลิซ่ามาเยี่ยมที่บ้านค่ะทำอะไรกันบ้างคะผู้ชม
เออ
จุ่มหนึ่งนะ
<laughs> ก็จริงๆก็ไม่มีอะไร ก็ดูแลน้องตามปกติอะไรเงี้ยค่ะอยากก็ถามอยากทานอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็หาให้แล้วก็ส่วนมากก็เล่นกับเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็จุ่มกันอะไรเงี้ยแค่นั้นใช่
น้องเกลมีโอกาสได้เต้นท่าประจำไหม
มี
<laughs>
เต้นใช่ ค่ะ
ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีนะคะที่แบบมา reunion กันนะคะพบปะ
ค่ะว่าไม่ได้ดียินดีต้อนรับเสมอยินดีต้อนรับน้องเสมอค่ะ
แต่ว่าโอกาสจะมาเจอกันอีกนี้ใช่ไหมคะระหว่างพี่ลิซ่ากับน้องเกล
อันนี้ก็แล้วแต่ คิวพี่ฤทธิ์เลยค่ะ
ลิซ่ามาเยี่ยมบ้านนะ
อ๋อค่ะ
ดีดายังไง
ก็น่ารักนะฮะเป็นภาพที่ดูดิลิซ่า นะฮะนี่ก็เป็นโมเมนต์น่ารักมากเลย